สายใจ สายใจ ใจเย็นๆก่อน ฟังผมก่อนนะ ผมอธิบายได้
อย่ามาแตะต้องตัวฉัน
สายใจ เธอเป็นหญิงสาวท้องแก่อายุครรภ์ได้7 เดือน เธอตัดสินใจย้ายออกจากบ้านของสามี กลับมาอยู่ที่บ้านนอก บ้านเก่าของเธอที่ต่างจังหวัด เนื่องจากจับได้ว่าสามีของเธอนั้นนอกใจ แอบไปคบหากับผู้หญิงอื่นหลายต่อหลายครั้ง ลูกของแม่ แม่จะดูแลลูกให้ดีเลย อีกไม่นาน เราจะได้ออกมาเจอหน้ากันแล้วนะ ชีวิตของหญิงสาวเหมือนกำลังจะได้เริ่มต้นใหม่ แต่อนิจจา โลกนี้ไม่เที่ยงแท้แน่นอน ในช่วงประมาณหัวค่ำ ในขณะที่สายใจกำลังเตรียมตัวจะเข้านอน จู่ๆ เธอก็ได้ยินเสียงดังมาจากในครัว เสียงอะไรนะ สายใจค่อยๆย่องไปดูด้วยความสงสัย เจ้าแมวเอ้ย ตกใจหมดเลย ทันใดนั้น เจ้าแมวดำก็แยกเขี้ยวขู่คำรามลั่น พร้อมกับกระโจนเข้าใส่สายใจ
โอ๊ย
สายใจสะดุ้งตกใจจนล้มก้นจ้ำเบ้า กระแทกพื้นอย่างรุนแรง
ช่วยด้วย โอ้ ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย
หลายวันผ่านไป เพื่อนบ้านบ้านใกล้เรือนเคียง ต่างก็ได้กลิ่นเหม็นที่รุนแรงโชยออกมาจากบ้านของสายใจ
ได้กลิ่นกันบ้างหรือเปล่า เหม็นมากเลย
หนูได้กลิ่นเหมือนกันค่ะ
ด้วยความสงสัย เพื่อนบ้านจึงได้เรียกผู้ใหญ่บ้านมาตรวจสอบ ก่อนที่ชาวบ้านจะพบกับภาพอันน่าสลดใจ หญิงสาวเจ้าของบ้านที่เสียชีวิตลงอย่างโดดเดี่ยว ในขณะที่ดวงตาของเธอยังเบิกโพร่ง
ไม่น่าเลย ยังท้องยังใส่อยู่แท้ๆ หา ตายท้องกลมเหรอ
โอ้ย น่าสงสารจริงๆ เนื่องจากชาวบ้านต่างรู้ดี ว่าสายใจไม่มีญาติพี่น้องที่ไหน พ่อแม่ของเธอก็ตายจากไปกันหมดแล้ว ชาวบ้านจึงช่วยกันนำศพของสายใจไปฝังที่ป่าช้า โดยมีการทำพิธีกรรมเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
แล้วในคืนวันนั้น ในขณะที่หนูนา ลูกสาวของเพื่อนบ้านสายใจ ได้ลุกเดินงัวเงียมากินน้ำกลางดึกตามปกติ จู่ๆ เธอก็ได้ยินเสียงเพลงกล่อมเด็กดังมาจากที่บ้านของสายใจ และทันทีที่เธอหันไปมองดูที่บ้านของสายใจ เด็กหญิงก็ถึงกับหนแขนสแตนด์อัพ เพราะเสียงที่เธอได้ยิน มันดังมาจากผู้หญิงคนหนึ่ง ที่นั่งอุ้มลูกอยู่บนราวบันไดของบ้านสายใจ และเธอคนนั้น ก็คือสายใจนั่นเอง
ชัดเลย เต็มตาเลย พับ ผีหลอก
ข่าวเรื่องที่หนูนาเจอผีแพร่สะพัดไปทั้งหมู่บ้าน ก่อนที่เวลาต่อมาจะเริ่มมีชาวบ้านออกมาเล่าว่าตัวเองก็ถูกผีสายใจหลอกเช่นกัน หลายคนต่างเล่าว่าเจอกับผีสายใจนั่งอุ้มลูกอยู่บนหลังคาบ้าน ใต้ถุนบ้านบ้าง ระเบียงบ้านบ้าง ในห้องนอนบ้าง ซึ่งทุกคน ต่างก็เล่าเป็นเสียงเดียวกันอีกด้วยว่า สายใจจะนั่งกล่อมลูกด้วยน้ำเสียงที่ฟังดูเยือกเย็นไปถึงกระดูกสันหลัง
จนไม่ค่อยมีใครกล้าเดินผ่านบ้านของสายใจ จนในที่สุด ชาวบ้านก็ทนไม่ไหว จึงรวมตัวกันประชุมเพื่อหาทางออก
งานนี้คงต้องรบกวนอาจารย์หวานมาช่วยแล้วล่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
แล้วในคืนนั้น อาจารย์หวานผู้มีวิชาอาคมที่ชาวบ้านหลายหมู่บ้านต่างนับถือ ก็เดินทางไปที่ป่าช้าตามคำเชิญของชาวบ้าน
พร้อมๆกับชาวบ้านใจกล้าจำนวนหนึ่ง อาจารย์ได้สั่งให้ชาวบ้านขุดหลุมศพของสายใจ และนำศพของเธอขึ้นมา ก่อนที่อาจารย์หวานจะเริ่มบริกรรมคาถา แล้วทันใดนั้นเอง เสียงผู้หญิงร้องไห้ก็ดังก้องไปทั่วทั้งป่า พร้อมๆกับลมแรงๆที่จู่ๆก็โหมพัดมาจนฝุ่นตลบ และทันทีที่อาจารย์หวานบริกรรมคาถาจบ และลืมตาขึ้น ทุกอย่างก็กลับสู่สถานการณ์ปกติ
เรามาดี เราจะทำพิธีปลดกรรมให้กับเธอไปสู่ภพภูมิหน้าที่ดี ขอจงอย่าได้ขัดขวาง
หลังจากนั้น อาจารย์หวานก็ใช้มีดลงอาคมผ่าเอาเด็กในท้องของสายใจออกมา
ก่อนจะนำร่างของเด็กทารกไปฝังไว้ในหลุมศพ และแยกเอาร่างของสายใจไปทำพิธีเผาศพ ตามพิธีกรรมของศาสนา
ผลกรรมแล้วสินะ อโหสิด้วย
หลังจากนั้นเป็นต้นมา ก็ไม่มีใครได้พบกับผีสายใจอีกเลย
พิธีปลดกรรม ตัดสายแม่สายลูกผีตายท้องกลม เป็นพิธีกรรมที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ
คลิปนี้จบแล้วนะคะ ใครชอบฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ